สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Easy June นะครับ และวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยครับคือ 5 อันดับตัวละคร ที่ พี่จูนพากย์แล้วอิน ฟินฟัดโลกครับผมนะฮะ จริงๆแล้วพี่จูนก็ชอบทุกตัวละครที่พี่จูนพากย์นั่นแหละครับ แต่ว่า คัดมาเน้นๆ 5 อันดับเลย นี่เป็นการจัดอันดับของพี่จูนเองนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลจะใครชอบตรงไม่ตรงก็ แล้วแต่สุดแท้แต่นะครับ แต่อย่ามาคิดว่าตรงนี้มันเป็นการจัดอันดับโดยสถาบันส้นตีนส้นมืออะไรไม่ใช่นะครับ จากพี่จูนเองความชอบส่วนบุคคล จะมีอะไรบ้าง ดูแล้วทายไปพร้อมๆกัน ดูซิว่าจะรู้ใจพี่จูนหรือเปล่าครับ ไป เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 กับซูโอทามากิจากเรื่องชมรมรักคลับมหาสนุกหรือว่าโอรันโฮสคลับนะครับพากย์แล้วสนุกแหมซูโอนี่เขาเป็นคนเก่งนะครับ ที่บื้อๆแบบน่ารักน่ารักนะครับ อ้อนเก่ง แล้วก็โอ้โหแม่ยกเพียบเลย บอกเลยว่าพากย์เรื่องนี้แล้วอารมณ์ดีอารมณ์ดีครับ
แล้วถ้าหากผมใช้ปากป้อนให้ล่ะ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นก็ดื่มค่ะ
อันดับที่ 4 ครับกับซากุระงิฮานามิจิจากสแลมดัง แน่นอนครับบ้าบอ มุ่งมั่น มุทะลุดุดัน ตามสไตล์นักเลง เล่นกีฬาเพื่อแอคหญิง แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับซากุระงินี่ก็คือ ความมุ่งมั่นของเขาครับ ที่น่าจะเอามาเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆ หรือว่าหลานๆสมัยนี้เหลือเกิน ความมุ่งมั่นของเขานั้น พาให้เขาไปสู่จุดที่สูงกว่าที่เขาควรจะเป็นได้ครับ ลองไปดูการ์ตูนเรื่องนี้กัน
มันแหงอยู่แล้วล่ะครับคุณอายาโกะคนเก่งอย่างซากุระงิก็ต้องฟิตเปรี้ยอยู่เสมอ
โอ้ทรงผมดูธรรมะทแมงดีนี่ซากุระงิ
ฮะเฮ้ย
แล้วสากมือดีนะ
อนุญาตให้แตะหัวผมเนี่ย
อันดับที่ 3 ครับกับโคเทสึทีคาบุรังิครับจากไทเกอร์แอนด์บันนี่ครับเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่พี่มีความรักในตัวละครตัวนี้มากเลย เพราะว่าพากย์แล้วอิ่มเอมเป็นในทางที่ดีครับ ก็ มันเป็นเรื่องของ ช่องว่างระหว่างวัยระหว่างผู้ร่วมงานแล้วก็กับลูกสาวตัวเองด้วย ซึ่งก็มีปม เพราะว่าเสียภรรยาไปในระหว่างที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ เป็นคน ออกจะดูใจร้อนออกจะบุ่มบาม แต่ว่าพอมาจับคู่กับบานามี่บรูคส์จูเนียร์แล้วเนี่ย โอ้โห พอปรับตัวได้ปั๊บดีเลย นะครับ เรื่องนี้บอกเลยว่าพากย์แล้วรักมันจริงๆแหมคน Family Man อย่างพี่อะนะ <laughs> เป็นไง ความเจ็บปวดมัน ทำให้นึกอะไรออกบ้างไหม
นั่นน่ะคือความเจ็บปวด ของความเป็นเพื่อนละ
มาถึงอันดับที่2ครับนั่นก็คือลูลูชลัมเปลูชครับหรือว่าลูลูชวีบริทาเนียจากโค้ดเกียสครับผู้นำภาคีอัศวินดำซึ่งมีความลึกล้ำหลายบุคลิกเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ และเป็นพี่ชายที่รักน้องอย่างที่สุดครับ และก็มีความโหดอย่างที่สุดเช่นกันเมื่อเขารับบทซีโร่ สุดยอดครับเรื่องนี้มีน้องๆหลายๆคนที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้เป็นอย่างยิ่งซึ่งพี่ก็เช่นเดียวกันครับเพราะว่าพากย์แล้วสนุกมากมีหลายบุคลิกมี ความท้าทายสูง ซึ่งแหม นานๆจะเจอตัวละครแบบนี้สักทีครับ
ลาก่อนยูฟี่ เธอเคยเป็นรักแรกของฉัน
มาถึงอันดับที่1ครับนั่นก็คือออก้าอิซึกะครับจากกันดั้ม Iron Blooded Orphans ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าพากย์แล้วรักเลยโคตรเท่มีความเป็นผู้นำ รักทีมรักเพื่อนยอมหักไม่ยอมงอ จอมวางแผนใจสู้สั่งการได้ทุกอย่าง พร้อมเสียสละ คือพูดง่ายๆอ่ะ พากย์ตัวนี้นะ ใช้คำหยาบๆเลยมันชิบหายชอบสุดแล้วตัวนี้บอกเลย
ฉันจะยอมตายกันแล้ว
ฉันไม่ยอม
จบเฮอยู่แค่นี้
อย่างเด็ดขาด จริงไหมมีค่า โอเคครับผ่านไปแล้ว5อันดับตั้งแต่5จนถึง1สงสัยใช่ไหมว่าไอ้ตัวละครตัวนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหน ทำไมมันไม่อยู่ใน5อันดับ มันอยู่ในอันดับพิเศษครับ เพราะว่าเพิ่มความผูกพันเข้าไปเป็นตัวละครพิเศษที่อยู่เหนืออันดับที่1ครับ อย่างที่ทุกคนรู้ มังกี้ดีลูฟี่
เอาละ พร้อมนะ ทุกคน
แล้วก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันมากครับกับตัวละครตัวนี้ที่เปี่ยมไปด้วยความผูกพัน สนุกมาด้วยกันแหกปากมาด้วยกัน ร้องไห้มาด้วยกันเศร้ามาด้วยกัน มังกี้ดีลูฟี่ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับและ 1 อันดับพิเศษครับ ที่พี่จูนชื่นชอบพากย์แล้วอินฟินฟัดโลกเลยนะครับ จะตรงใจใครไม่ตรงใจใครก็ลองคอมเมนต์มานะครับแต่ว่าพี่จูนอยากจะบอกนะครับว่าสำหรับ 6 ตัวละครนี้ครับ หลังจากที่ดูแล้วเนี่ย พวกเขามีข้อดีทุกคน นะครับพวกเขามีข้อดีทุกคน ดูการ์ตูนดูให้มีประโยชน์ เอาประโยชน์ตรงนี้ เอา character ตรงนี้เอาแนวคิดตรงนี้ที่ตัวละครบางตัวแสดงให้เห็น เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับอันนี้ก็เป็นการที่จะดูแล้วได้ประโยชน์นะไม่ใช่ดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆแม่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเอามันพากย์ดีไม่ดีปุ๊บก็มานั่งด่าอะไรงั้นไม่เอามันไม่สร้างสรรค์ดูแล้วสร้างสรรค์นะดูอย่างเงี้ยจะดูพากย์ก็ได้ไม่พากย์ก็ได้แล้วมันจะได้ประโยชน์นะจ๊ะชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มานะครับฝาก Subscribe นะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ตัวละครทั้งหมดนี้ครับเป็นตัวละครหลักเลย แต่ว่าอย่าลืมครับตัวประกอบก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ไม่แพ้ตัวละครหลัก2ตัวละครนี้2พวกนี้หลักและ รองหรือประกอบจะช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนกันไป ทั้งสองอย่างนี้จะต้องทำงานกันอย่างสมบูรณ์แบบทั้งคู่ มันถึงจะออกมากลมกล่อมและ สวยงาม นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนี้แหละนะ เอาละขอให้ทุกคนโชคดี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 นะจ๊ะ